สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ ก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอด Line ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไร ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกค่ะ ก็คลิปนี้นะคะจะแบ่งเป็น part คนโสดแล้วก็คนมีคู่เนาะ คนโสดคือใครนะคะ คนโสดที่โสดจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โสดสถานะไม่ชัดเจนก็ยังถือว่าโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็คือคนที่ชัดเจนแล้วว่าเป็นแฟนกันนะคะ แต่งงานแล้ว มีลูกแล้ว มีครอบครัวก็คือคนมีคู่นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เนาะ คนโสด ขออนุญาตดูความรักคนโสดของชาวราศีกันย์ค่ะ ขออนุญาตดูความรักคนโสดของชาวราศีกันย์ ขออนุญาตดูความรักคนโสดของชาวราศีกันย์ค่ะ โอเค เด็กถือไม้เท้า เอ้ย เด็กถือดาบสิ อ่า คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่ ควีนถือไม้เท้าขึ้นมา ไม่รู้สึกว่าน่าจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ หรือว่าคุณน่าจะแอบชอบใครอยู่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ น่าจะมีเป็นไปได้ว่าถ้าไม่คุณแอบชอบเขาก็เขาแอบชอบคุณ ถ้าช่วงนี้นะคะ น่าจะมีคนเข้ามาหาคุณ เอ๊ะ เดี๋ยวแม่ดูก่อน ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่ The Star ไพ่เด็กถือเหรียญ น่าจะคนคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำได้หรือธาตุไฟได้เนาะ ธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนู คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดูดีค่ะ เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่น่าจะอายุอ่าได้แล้วล่ะ ระดับหนึ่งประมาณหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ คนนึงอาจจะอ่อนโยนนะคะ แต่อีกคนนึงก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะธาตุไฟอาจจะใจร้อนนิดนึง แต่ว่าเท่าที่เมย์ดูเนี่ย เขาอาจจะมีคนอาจจะมีลักษณะนี้ทั้งสองนะคะ ในคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ ดูซิ น่าจะเป็นการเป็นความรู้สึกที่คุณน่าจะแบกรับไว้แล้วค่อนข้างจะหนักนะคะ คุณน่าจะแอบชอบเขามากๆ คุณน่าจะรู้สึกกับเขามากๆ หรือว่าเขาน่าจะรู้สึกกับคุณมากๆเหมือนกัน แต่ว่าไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมามันเหมือนมันยังเป็นได้แค่เพื่อนนะคะ ดูซิไพ่ Lovers นะคะ ไพ่ The Fool ขึ้นมา ไพ่สี่ถ้วย เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรืออาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของเขามันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนแหละเท่าที่มีดูนะ หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหมือนคุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ จะบอกรักเขาก็กลัวเขาจะปฏิเสธ กลัวเขาจะไม่ชอบคุณนะคะ คุณก็เลยทำได้แค่ ตีเนียนไปเรื่อยๆนะคะทำเนียนไปเรื่อยๆเท่าที่เมย์ดูนะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษได้ค่ะ ไพ่เมษสิงห์ธนูเนาะไพ่ The Emperor ขึ้นมา ไพ่ The Moon ขึ้นมาไม่ว่าคุณน่าจะยังไม่อยากบอกความสัมพันธ์ไม่ไม่ไม่อยากบอกความรู้สึกของคุณให้เขารู้ในเร็วๆนี้ เพราะว่าคุณไม่มั่นใจ คุณกลัวไม่เขาคุณคุณกลัวว่าเขาไม่รับรักคุณ คุณกลัวว่าใจเขามีคนอื่นอยู่นะคะไพ่ Lovers ขึ้นมานะ ไหนดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดต่อคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดต่อคะไพ่เก้าดาบ คุณคิดเยอะคิดมากเรื่องเขานะคะไพ่ Justice คุณไม่รู้จะทำยังไงดี นะคะ ตัดใจดีไหมนะคะ พักผ่อนเลยดีไหมนะคะ ตัดความรู้สึกนี้ไปเลยดีหรือเปล่า แต่ไพ่ The Shadow Side หรือไพ่ The Devil กับ Magician ขึ้นมา เป็นความรู้สึกที่ถึงแม้ถึงแม้คุณพยายามที่จะตัดกี่ครั้งอ่ะคุณก็ตัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่มันไม่ใช่แค่บังเอิญจะได้เจอกันอะความรู้สึกที่คุณมีให้เขาหรือความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันมันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันมีอะไรมากกว่านั้นเนาะถ้าได้ดูจากไพ่นะคะ โอ้ยไหนดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรชาว <coughs> ราศีสิงห์เอ้ยราศีกันย์ต่อนะคะสำหรับคนคนโสดนะ ไพ่คามาคุณน่าจะเคยมีกรรมร่วมกันมาก่อนไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่แปดเหรียญไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่ The Strength แม้ว่าสุดท้ายแล้วผลสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณหรือเขาไม่ว่าใครก็ตามที่รู้สึก ว่า แอบกุกกิกกุกกิกกันนะคะแม้ว่าสุดท้ายแล้ว คุณทั้งคู่ก็ยังเลือกที่จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็เลยไม่อยากจะให้มันมีปัญหาในอนาคตเท่าที่เมย์ดูนะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันไปก็ได้นะถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่พร้อม นะคะถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่คุณจะต้องโฟกัสอยู่มันมีเรื่องให้คุณต้องคิดมากอยู่มันอาจจะมีเป็นไปได้เขาอาจจะมี choice อื่นเข้ามาให้เลือกด้วยหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่อาจจะมี choice อื่นหรือมีคนอื่นที่เข้ามาให้คุณเลือกด้วยเหมือนกันนะคะไม่เป็นไรค่อยๆดูไปค่ะถ้ารู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่โอเค ก็อดทนรอไปก่อนนะ ถ้าที่เมย์ดูคือว่ามัน มันเป็นความรู้สึกที่มันทั้งอึดอัดนะคะมันทั้งกระวนกระวายมันทั้งไม่รู้จะเอายังไงคือคุณอยู่ในจุดที่คุณไม่สามารถจะหึงหรือจะหวงอะไรเขาได้นะถ้าไม่ดูจากไพ่ โอเค ไพ่อยากจะคนคนนั้นอะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ ของชาวราศีกันย์ค่ะคนคนนั้นของชาวราศีกันย์เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์คะ คนคนนั้นของชาวราศีกันย์เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดคะ I always give you a good night kiss นะคะถ้าเขาแอบชอบคุณอยู่หรือคุณแอบชอบเขาอยู่นะคะ จริงๆแม้ว่าคุณทั้งคู่แอบชอบกันแต่ว่าทำได้แค่ ส่ง energy หรือส่งพลังงานออกไป ในลักษณะที่ว่าฝากฟ้าฝากลมไปนะคะ <laughs> มันเหมือนไม่สามารถจะพูดกันได้ตัวต่อตัวนะคะ แต่เขาจะบอกว่าเขาก็ยังหมายถึงอาจจะหมายถึงการที่ว่าก็ยังบอกคุณฝันดีทุกคืนนะ ส่งคุณเข้านอนทุกคืน แต่ว่าคงไม่ได้บอกคุณโดยตรง แต่ฝากฟ้าฝากลมฝากจักรวาลมาให้คุณอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดคะ The Sun ขึ้นมานะคะ มีเห็นความสุขนะ Angel of Strength นะคะ เนี่ยไพ่ Strength ขึ้นมาเหมือนกัน คุณจะต้อง strong แหละ Door to Romance แม้ว่าคุณทั้งคู่มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ในอนาคตนะคะ ไพ่ The Sun คือไพ่ความสุขความสำเร็จความสมหวัง แต่ตอนนี้คุณทั้งคู่คงยังจะต้องอดทนนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่จะต้องอดทนกับสถานการณ์นี้ไปก่อน บางคู่อาจจะมีในเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ไม่สามารถจะรักกันได้ หรือไม่สามารถที่จะเปิดเผยกันได้ในเรื่องของความรู้สึกเนาะ แต่แม้ว่าคุณทั้งคู่คิดแล้วก็รู้สึกเหมือนกัน นะคะ เอาเป็นว่าสู้ๆนะ ขอให้ผ่านกันไปได้ค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้นะคะ เมย์ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลย ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันเลยสำหรับชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ เรามาต่อกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร หกดาบนะคะ ไพ่สามถ้วย ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ เอ้ย คิงถือเหรียญสิ เก้าไม้เท้านะ ไพ่ ไนท์ถือถ้วยแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา มีโอกาสจะเดินทางร่วมกันนะคะ หรือว่ามีเหตุอะไรที่ต้องหนึ่งนะคะ อาจจะต้องไปเจอเพื่อนของเพื่อนนะคะ เพื่อนของเขาหรือไปเจอครอบครัวหรือสังคมของเขานะคะ ในอดีตถ้ามีเรื่องอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยหรือผิดหวังนะคะ หรือมันคาราคาซังมานานแล้ว มันก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เหมือนได้กลับมารักกันใหม่ เหมือนได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ แต่ว่ามันต้องค่อยๆใช้เวลาไปนะ พอไพ่หกดาบมันต้องค่อยๆไปนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาเป็น ห้าหก เดือนถึงจะ แก้ไขเรื่องราวต่างๆได้หมด ไพ่แฮงแมนกับไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ Lovers ขึ้นมา ไพ่หกไม้เท้าแม้ว่าความรักของคุณทั้งคู่มันไม่ง่าย มันยังมีช่วงที่ตอนนี้คุณยังเสียใจ คุณยังคิด คุณยังเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะ เป็นคู่ที่เป็นคนคนนี้เป็นคนที่คุณจะต้องเจอเขา เป็นคนที่ยังไงก็ต้องได้เจอกันนะคะ เป็นคนที่จะต้องฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ แต่เป็น มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องอดทนนะ เท่าที่เมย์ดู แล้วคุณก็ไม่ใช่อดทนธรรมดานะคะ คิดมากด้วยนะคะ บางทีอาจจะนอนไม่หลับนะคะ สะดุ้งตื่นมา เพราะว่าเรื่องนี้แหละนะ แต่เท่าที่เมย์ดูถามว่ามันจะเป็นยังไง อ่า ไม่ว่าคุณทั้งคู่ก็ อ่า คุณทั้งคู่ก็น่าจะยังรักกันดีนะ มีรู้สึกว่าไพ่ The Lovers ขึ้นมาตรงกลางนะคะ คุณก็ยังมีความสัมพันธ์ อ่ะ คือไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดี มีความรู้สึกที่ดีๆให้กัน แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นมันไม่ง่ายนะคะ มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะดีลกับคนที่ อ่า เขาอาจจะยังไม่ขาดกับคน กับคนในครอบครัวเขานะ หรืออาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ย มันรู้สึกว่ามัน มันไปได้นะ มันเป็นแค่ความกลัวเท่านั้นค่ะ ปัญหาหลักๆที่มันเกิดขึ้นมาหลักๆแล้ว มันอาจจะเกิดมาจากความคิด ความกลัวส่วนตัวนะคะ คือมันไม่ได้อยู่ในโลกของความจริง เท่าที่เมย์ดูนะ มันไม่ได้อยู่ในโลกของความจริง ทั้งๆที่สถานการณ์ปัจจุบันน่ะ เขาเรียกว่าอะไร หน้างานนะคะ มันควร มันควรจะดีกว่านี้ แล้วมันก็ดีด้วย แต่ว่าคุณเองเป็นคนที่คิดมาก แล้วก็กลัว ไม่กล้าจะทำอะไร ไม่ ไม่กลัวเสียใจอีกนะคะ เหมือนคุณอยากที่จะรอไปก่อนนะ ไม่อยากที่จะทำอะไรมากมายในช่วงนี้ แต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเลิกคิดมากแล้วก็ออกจากความกลัวของตัวเอง ออกจากความคิดตัวเองอ่ะ จริงๆความสัมพันธ์คุณกำลังจะไปได้ดีนะ มีโอกาสถึงขั้นจะแต่งงานนะคะ มีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่ในบ้านด้วยนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะ ไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่เดสขึ้นมา ไพ่ The Emperor ไพ่ The Fool ไม่ว่าคุณทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง กลับมาทำงานร่วมกัน กลับมาลงทุนลงแรงกันใหม่อีกครั้ง บางคนนะคะ น่าจะเป็นตัวคุณ เพราะมันเป็นชาวราศีธาตุดิน คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษหรือชาวต่างชาตินะคะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยละ คุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะไปหาอะไรใหม่ๆ คุณอยากจะไปเผชิญโลกใหม่ อันนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่ happy หรือมันไม่ healthy กับคุณ คุณอาจจะเปลี่ยนใจไปทิศทางอื่นก็ได้ แต่ว่าถ้าที่เมย์ดูจากไพ่เนี่ย ถ้าคุณเลือกที่จะสู้ต่อสถานการณ์มันจะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้น มันจะเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ น่าจะเป็นจุดดีๆ เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ เมย์ก็อยากจะให้คุณอดทนอยู่นะ แต่ว่าถ้าคุณเลือกที่จะไม่อดทน เลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่แบบภาพรวมเนาะ เมย์ก็คงไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรให้ได้นะคะ เพราะดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมากนะ ชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีคู่นะคะ โอเค คนคนนั้นของชาวราศีกันย์เขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีกันย์คะ ปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาที่ ที่มันจะสัมผัสได้ในโลกของความจริง มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะในหัวของคุณหรือหัวของเขานะคะ มันเกิดขึ้นแค่ความคิด อาจจะคิดว่าเราเข้ากันไม่ได้ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ พยายามมองความจริงเป็นหลักนะ สำหรับชาวราศีกันย์ คนคนนั้นของชาวราศีกันย์เขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีกันย์คะ คนคนนั้นของชาวราศีกันย์เขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีกันย์คะ It was my time to go เป็นไปได้นะคะว่า อ่า เขาอาจจะมีเรื่องที่จำเป็นต้องไป มีเรื่องให้ต้องจัดการนะคะ หรือมันเป็นเรื่องที่ ที่คุณอาจจะต้อง อ่า เขาอาจจะอยากต้องการเวลานะคะ เพื่อกันและกัน บางทีมันอาจจะไม่ ไม่ได้เป็น message ที่เขาส่งถึงคุณนะ แต่รู้สึกว่ามันเป็น message หรือเป็นข้อความที่คุณอยากจะ อยากจะให้เขามากกว่า แต่ถ้าเขาเป็นคนที่เขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเขาอยากจะไป ไปทำอย่างอื่น หรือไปเคลียร์อย่างอื่นในชีวิตเขาก่อน หมายว่ามัน มันถึงเวลาของเขาที่เขาจำเป็นจะต้องเจอปัญหานี้ หรือต้องเคลียร์ปัญหานี้ก่อนนะคะ คือมัน มันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้น มันจำเป็นจะต้องมีเรื่องนี้ มันจำเป็นจะต้องห่างกันก่อน บางคู่อาจจะห่างกันนะคะ เพราะมีไพ่หกดาบขึ้นมานะคะ มัน มัน มันถึงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ ไม่ว่าเขาก็อยากจะบอกคุณแบบนี้เหมือนกันว่า ถ้าตอนนี้มันเป็นอะไรนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาอาจจะอยู่กับคุณแล้วมัน มันเครียดมากจนเกินไปนะคะ หรือว่ามันมี มันมีเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่มีความสุข ไม่ว่ามันก็เป็นจุดที่เขาบอกว่า มันอาจจะดีกว่าไหมถ้าเราห่างกันก่อนนะคะ หรือเขาจำเป็นที่จะต้องถอยออกมาจากตรงนี้ก่อนนะ โอเค <coughs> ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์ที่เป็นคนมีคู่แล้วคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว Woman holding a heart นะคะ The Temple part ขึ้นมา โอเค ไม่เข้าใจละ Man holding a coin เพราะว่า The Temple part เนี่ย กับอันเนี้ยมันขึ้นมาเหมือนกัน คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาในช่วงหนึ่งชีวิตหนึ่งจังหวะหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะของคุณในชีวิตคุณ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันถึงจุดเวลาที่ความสัมพันธ์มันจะเป็นจะต้องจะต้องเปลี่ยนหรือมันจุดถึงเวลาที่เขาจะต้องไปนะคะ คนก็ต้องปล่อยเขาไป เพราะว่าเขาอาจจะเข้าเพียงเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตแค่นั้นเอง บางคนนะคะ แค่บางคนนะ คู่ของคุณอาจจะบอกคุณว่าเขาอยากจะไปบวชนะคะ หรือว่าเขาไม่อยากจะมีความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ แต่ว่ามันถึงเวลาที่มันจำเป็นจะต้องไป หรือมันถึงเวลาที่มันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นแค่นั้นเอง นะคะ Woman holding a heart นะคะ แล้วก็ Man holding a coin ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ ทั้งเงินนะคะ แล้วก็ทั้งงาน เอ้ย ทั้งเงินแล้วก็ความรักค่อนข้างจะไปด้วยกันในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ คุณให้คุณพยายามเรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆช่วงเนี้ย เท่าที่เมย์ดูอะ คือคนคนนี้ถ้ามันไม่ใช่ในกรณีที่เมย์พูดออกไปนะคะ เพราะมันเป็นแบบภาพรวมเนาะ เมย์รู้สึกว่ามันจะเป็นในกรณีที่ว่าคนคนนี้เขามีทั้งความรักแล้วก็ความมั่นคงให้คุณ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ความมั่นคงส่วนตัวที่เขาจำเป็นจะต้องไปดูแลก่อน นะคะ ดังนั้น เมย์รู้สึกว่าคุณจะต้องอดทนก่อน ไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้จากมันให้ได้ แล้วก็เข้มแข็งจากมันให้ได้ มันเป็นโจทย์ที่คุณจะต้องเรียนรู้ค่ะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาทำให้คุณเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นคู่กัน ถ้าเป็นคนที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดชีวิต ก็ให้คุณจงเรียนรู้จากสถานการณ์ แล้วก็เรื่องราวปัจจุบัน หรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะ เพราะที่เมย์ดูคนคนนี้เขามีทั้งความมั่นคงนะคะ แล้วก็ทั้งความรักให้กับคุณ ดังนั้นนะคะ ใช้เวลาไปก่อน อดทนไปก่อนนะ ช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ เมย์ไม่รู้ว่าคุณทั้งคู่มีอะไรร่วมกันไหมนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ มันอาจจะมีในเรื่องของธุรกิจแล้วก็การเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โอเค ใครที่อยากลงส่วนตัวรบกวนแอด Line ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อน ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ